ร่วมพิสูจน์วัตถุดิบอาหารป่าสดๆที่จัดเก็บไว้อย่างดี จริงไม่จริงดูได้เลย เกริ่นไว้ก่อนร้านนี้อร่อยแบบจัดหนักแน่นอนครับ วันนี้เราแนะนำร้านอาหารป่า ติดเมือง ย่านเกษตรนวมินทร์นี่เองครับ คือร้านอาหารป่าเงินเงินเงิน ร้านติดอยู่กับถนนประเสริฐมนูกิจต่อหม้อที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ครับ เราแวะกันมาที่นี่พบกับเจ้าของร้านอาหารป่าเงินเงินเงินกันเลย นี่ก็คือพี่จีน่าเจ้าของร้านที่ทำทุกอย่างให้เธอแล้วครับทำทุกอย่างภายในร้านจริง ๆ เป็นเจ้าของเป็นลูกจ้าง เป็นแม่ครัวเองด้วย ที่ร้านนี้มีอาหารตามสั่ง มีทั้งเมนูราดข้าวและเมนูกับข้าวครับ หรือสายดื่มก็มาได้ มีอาหารมากมายที่พร้อมจะเป็นกับแกล้มให้ พี่จีน่าเป็นเจ้าของร้านด้วย และวันนี้จะเป็นแม่ครัวใจดีให้เราด้วยครับ มาดูฝีมือ เห็นบอกว่าเธอเนี่ยมือหนักมากครับ หนักทั้งการให้เยอะ จานใหญ่ ปรุงจานต่อจาน และที่หนักอีกอย่างคือ ลูกค้าเขาการันตีเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า ความเผ็ดระดับสุดยอด พริกแกงเผ็ดสูตรของทางร้านเขาโขลกแบบหยาบๆไม่ละเอียดมาก เครื่องแกงจะทำเองครับ ทั้งพริกแดง หอมแดง กระเทียมกระชาย พริกไทยนำมาใช้เพื่อดับกลิ่นสาบของบรรดาเนื้อสัตว์ที่เก็บไว้ ส่วนข้อดีของการใช้เครื่องแกงทำเองก็คือ กลิ่นอาหารจะหอมถึงจิตถึงใจ เครื่องเนี่ยมันน่ารับประทานมากกว่าพริกแกงที่ทำขายแบบสำเร็จรูปตามท้องตลาด พี่จีน่าเล่าให้เราฟังว่าร้านอาหารป่าเนี่ยส่วนใหญ่เมนูก็จะคล้ายๆกัน แต่จะแตกต่างกันอยู่ที่ฝีมือ คือรสชาติของพ่อครัวแม่ครัวร้านนั้นๆแหละ และที่ร้านนี้ที่เขาแนะนำกันมาเลยคือเมนูคั่วกลิ้งครับ เมนูของทางภาคใต้ที่ถูกชูและหยิบยกขึ้นมา เป็นเมนูที่โดดเด่นของทางร้าน แนะนำให้มาแล้วต้องสั่งนะครับ หมูป่าคั่วกลิ้ง โดยร้านจะเลือกใช้เนื้อหมูป่าที่เป็นเนื้อไม่มีมันคั่นกลาง ระหว่างเนื้อกับหนัง เนื้อกับหนังจะอยู่ติดกันเลยครับ สับให้ละเอียดแบบหยาบๆ ใส่ลงไปในกระทะคั่วหมูให้สุก แล้วตักพริกแกงที่ทางร้านทำเองผัดลงไปในกระทะอีกที แกใช้พริกแกงเผ็ดไม่ใช่พริกแกงใต้แต่อย่างใดนะ ผัดพริกแกงให้เข้ากับเนื้อหมู ปรุงด้วยผงปรุงรสน้ำปลาซอสตามปกติเลยครับ ผัดให้เข้ากันอีกครั้ง นำพริกไทยอ่อนตะไคร้ซอยใบมะกรูดซอย และพริกชี้ฟ้าแดงใส่ลงไป ผัดอีกรอบให้เข้ากัน แล้วก็ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟ รสชาตินั่นเลยครับ ด้วยความกรึบของหนังหมู บวกกับพริกแกงและก็สมุนไพรต่างๆ ทำให้อาหารจานนี้ลงตัวสำหรับคนกินรสจัด เรียกว่ามาครบทุกรสโดยเฉพาะรสเผ็ดนี่แหละครับ ส่วนเนื้อปลาที่ร้านก็มีหลายชนิดมาก และก็เลือกทำได้หลายเมนู ขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าจะชอบเมนูไหนเป็นพิเศษ และเลือกใช้ปลาชนิดอะไร สั่งได้เลย เรียกได้ว่าพี่จีน่าเนี่ยเขาจะทำตามใจลูกค้าสั่งเลยครับ และวันนี้พี่จีน่าก็หยิบปลาบึกกับปลาคังมาทำเมนูให้เราได้ลองชิม แต่แกบอกเลยนะครับว่าเนื้อปลาสองชนิดนี้ดูด้วยสายตาแล้ว อาจจะคล้ายกัน แต่พอหั่นออกมาเป็นชิ้นเท่านั้นแหละครับ จะมีความแตกต่างที่ซ่อนอยู่ เราไปดูความแตกต่างกันก่อน ปลาบึกนะครับ จุดเด่นดูจากเนื้อที่แน่น หนังจะมีความนุ่มและเด้ง เนื้อปลาจะออกสีเหลืองหน่อย เหมาะสำหรับเมนูแกงป่าครับ ส่วนมากมากันแล้วก็จะสั่งกันทุกโต๊ะ ส่วนปลาคังจุดเด่นก็คือ เนื้อจะนุ่มและก็เนียนกว่า และก็มีกลิ่นคาวน้อยกว่าปลาบึกด้วย เนื้อจะเป็นสีขาวนะ ไม่ติดเหลือง วันนี้เรามาเริ่มกันที่ปลาบึกกันก่อน พี่จีน่าจะทำแกงป่าให้เราทาน ขั้นแรกพริกแกงที่ร้านก็โขลกเอง ลงไปผัดมีกลิ่นหอม เอาเนื้อปลาลงไป แล้วผัดให้เนื้อพอสะดุ้งไฟ เริ่มได้กลิ่นหอมแล้วก็เติมน้ำซุป รอให้เดือดไม่นานปรุงรสตามรสมือของแม่ครัวเลย ไม่นานก็จะใส่มะเขือถั่วฝักยาวข้าวโพดอ่อน ตามด้วยสมุนไพรที่เตรียมไว้แล้วในหม้อ น้ำเดือดเล็กน้อย ผักพอเปลี่ยนสี ดับไฟ แล้วก็เสิร์ฟได้เลยครับ เมนูที่สอง
แกงป่า
ส่วนเมนูที่สามไปดูผัดฉ่าปลาคัง ตั้งกระทะใส่กระเทียม พริกที่โขลกลงไป ผัดจนหอม ใส่กระชายซอยลงไป ผัดให้มีกลิ่นหอมนะครับ เติมน้ำซุปลงไปเล็กน้อย ใส่เนื้อปลาลงไปครับ แล้วก็ตามด้วยเครื่องปรุง พอปลาใกล้สุก ใส่เครื่องผัดฉ่าที่เหลือลงไป แล้วคนให้เข้ากันเคล็ดลับที่พี่จีน่าเผยให้เราฟังนะครับ บอกว่าก่อนจะเอาปลาคังลงไปผัดเนี่ยต้องลวกน้ำร้อนก่อน เพื่อไม่ให้เนื้อปลาติดกับกระทะ เวลาผัดเนื้อปลาก็จะออกมาสวย เป็นชิ้น ปลาจะไม่เละ ส่วนวัตถุดิบของทางร้านอีกอย่างหนึ่งก็คือนี่เนื้อกวางครับ จุดสังเกตเนื้อกวางจะต้องเป็นเนื้อสีแดง มีลายเนื้อละเอียดกว่าเนื้ออย่างอื่นนะ เนื้อจะนุ่มไม่เหนียว ตั้งกระทะเทน้ำมันใส่เล็กน้อยก่อนเลยครับ ตักพริกแกงสูตรทางร้านอีกเช่นเดิม ใส่ลงไปผัดให้ได้กลิ่นหอม นำเนื้อกวางเนื้อแดงๆนี่แหละ ใส่ลงไปในกระทะเติมน้ำซุปลงไปเล็กน้อย แล้วปรุงรสตามมือของแม่ครัวตามเคย พอเนื้อสุกได้ที่ก็ใส่พริกไทยอ่อน พริกชี้ฟ้าใบมะกรูดใบกระเพรา เสร็จแล้วครับ เมนูนี้สายดื่มไม่ควรพลาดเลย น่าจะสั่งมากินเป็นกับแกล้มได้ ทางร้านของพี่จีน่า ร้านอาหารป่าเงินเงินเงิน ได้จัดเซตและโปรโมชั่นพิเศษมาให้กับเราด้วยนะครับ ให้กับทางรายการของช่องโอ้กู๊ดมูดและก็ทางช่องอบอ้าวหนึ่งร้อยหนึ่ง ถ้าหากว่าทุกคนแชร์คลิปพร้อมกับคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเป็นหลักฐาน แล้วไปที่ร้านนะ แจ้งกับทางร้านเขาได้เลยครับ กิจกรรมนี้ลูกค้าที่หิวอาหารป่าขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าไปถึงทางร้านสั่งต้มหนึ่งถ้วย หรือว่าสั่งแกงหนึ่งถ้วยก็ได้นะครับ แล้วสั่งคู่กับผัดเผ็ดอีกสักหนึ่งจาน ทางร้านเขาจะแถมเมนูไข่เจียว เพื่อกินตัดความเผ็ดร้อนของอาหารให้ฟรีเลยหนึ่งจานใหญ่ๆ เซตนี้พี่จีน่าบอกว่าทานได้ สามถึงสี่ คนนะครับ เพราะทางร้านเนี่ยเขาให้ใหญ่จัดกันแบบล้นๆเลยครับ กว่าจะมาถึงวันนี้ได้พี่จีน่าก็เล่าประวัติของแกให้เราฟังนะครับว่าร้านนี้เนี่ยเดิมทีตัวพี่จีน่าเองเนี่ยแกทำงานเป็นสมุดบัญชีนะครับอยู่ที่จังหวัดชลบุรีทำงานเครียดมากๆบวกกับมีปัญหาชีวิตด้วยแกก็เลยต้องมาอยู่ที่กรุงเทพก่อนจะเป็นเจ้าของร้านนี้เคยเป็นลูกน้องที่ร้านที่นี่แหละครับมาก่อนตั้งแต่ปี สองพันห้า ห้าร้อยห้าสิบสอง แกก็ทำทุกอย่างในร้านเลยตั้งแต่ล้างจานเด็กเสิร์ฟทำบัญชีให้ร้านด้วย จนสุดท้ายมาเป็นแม่ครัวเอง แล้วก็คิดว่าจะทำไปเรื่อยๆครับ สุดท้ายเศรษฐกิจไม่ดี ก็เลยทำให้อาเฮียเจ้าของร้านคนเก่าเนี่ยเขาก็เลยไปต่อไม่ไหว พอเจ้าของร้านเดิมเขาไม่เอาเขาไม่ทำแล้ว ก็ไม่มีเงินจ่ายค่าแรงค่าลูกจ้าง พี่จีน่าก็เลยถึงเวลาที่ต้องตัดสินใจ อาศัยการเก็บหอมรอมริบเก็บขวดขายบ้างทำงานเก็บเงินบ้าง แต่ด้วยความตั้งใจสู้ของแกครับ ก็ดั้นด้นจนเก็บเงินเพื่อจะสานต่อ แล้วเปิดร้านต่อไป แกใจกล้ามากใช้วิธีหยิบยืมเงินจากญาติ แล้วก็ลูกค้าที่สนิทเนี่ยก็ให้หยิบยืมเงินมาก้อนหนึ่งเพื่อตั้งตัวเป็นทุนครับ ตั้งแต่นั้นพี่จีน่าก็เป็นทุกอย่างให้เธอเลยครับภายในร้านนี้เป็นทั้งลูกน้องเป็นทั้งแม่ครัว และก็เป็นทั้งเจ้าของร้าน เดินหน้าทำร้านอาหารป่าที่สุดแสนอร่อยนี้มา สิบสี่ถึงสิบห้า ปีแล้วนะครับ
ระหว่างที่เปิดตอนใหม่ ๆ ก็จะแน่นอยู่นะคะ แต่พอหลัง ๆ อะ มันก็ชักเริ่มเงียบลงอะค่ะ ใช่ค่ะ ตั้งแต่มีโควิดร้านเราก็จะเงียบมากเลยค่ะ แต่เท่ากับเราแบบไม่ ไม่มีลูกค้าเลยแต่ละวันน่ะค่ะ แต่พอดีมีหม่อมถนัดแดกอะค่ะ แกมารีวิวให้ ทำให้ร้านเราอะกลับมาคึกคักอีกรอบหนึ่งค่ะ
สำหรับการเดินทางถ้าไปถึงที่ร้านอาหารป่าเงินเงินเงินนะครับ ร้านจะตั้งอยู่ติดกับถนนประเสริฐมนูกิจ ต่อหม้อที่ หนึ่งร้อยสามสิบ เลี้ยวซ้ายเข้ามาในซอย สามารถจอดรถข้างกำแพงของร้านได้ หรือเข้ามาอีกทางก็คือถนนสุคนธสวัสดิ์ สิบเอ็ด ร้านจะเปิดเวลาตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิกาปิด สี่ทุ่มครับ มีเครื่องดื่มบริการด้วย แล้วทางร้านจะหยุดทุกวันจันทร์นะ ใครที่ไม่สะดวกมาทางร้านก็สั่งผ่านแอปได้ทุกสีเลย แล้วก็มีเบอร์โทรให้สำหรับการโทรเพื่อจะจองโต๊ะก่อนนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง สี่ ห้า ห้า สอง เก้า แปด เบอร์พี่จีน่าเจ้าของร้านเองเลยครับ พิกัดของร้านเดี๋ยวแปะไว้ให้ใต้คอมเมนต์เลย